จิตอาสาก็ได้มารวมตัวกันนะคะเพื่อที่จะมาขอบคุณท่านแม่ทัพอะค่ะว่า ท่านแม่ทัพได้มีนโยบายป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและพวกเราก็พร้อมที่จะ เดินตามท่านค่ะพร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะทำงานร่วมกันกับท่านนะคะก็เลยวันนี้พวกเราดีใจมากๆที่ได้ขอบคุณแม่ทัพ ค่ะที่ผ่านมานะคะพวกเราจิตอาสาก็ได้ทำกิจกรรมเพราะว่าในหมู่บ้าน ในพื้นที่ทุกพื้นที่ของภาคใต้นะคะจะมียาเสพติดทีนี้เราก็รวมตัวกันเพื่อที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพราะที่เกิดสถานการณ์ส่วนใหญ่ก็มาจากปัญหายาเสพติดทีนี้เราก็ทำอย่างไรเราก็รวมตัวกันเราป้องกันก่อนเราให้ความรู้